ปุ๋ยที่เราใส่ไปในดินกี่วันพืชถึงจะกินหมด เรามาเข้าใจเรื่องการที่รากพืชจะดูดปุ๋ยกันก่อนครับ รากพืชมันจะสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ ก็ต่อเมื่ออยู่ในรูปของสารละลายครับ คือต้องมีความชื้นไปละลายตัวปุ๋ยที่ใส่ลงไป ให้อยู่ในรูปของน้ำคือสารละลายครับ มันจะวิ่งหรือมีการลำเลียงเข้าสู่รากขน รากจะดูดขึ้นไปต้นได้คำถามที่ถามว่าใส่ เอ็น พี เค กี่วันพืชถึงจะกินหมด มันไม่มีคำตอบตายตัวครับ มันตอบฟันธงไม่ได้ว่ากี่วัน เจ็ดวัน สิบวัน สิบห้าวัน ตอบไม่ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับรูปของปุ๋ยที่เราใส่ไปครับ ผมยกตัวอย่าง ปุ๋ยที่เราใส่ไปในดินครับ เป็นปุ๋ยทางดินนะ คือแบบเม็ดนะครับ เป็นแม่ปุ๋ยครับ หรือเป็นปุ๋ยเม็ดที่เขาเอามาบด พอบดแล้วนั่นเป็นเม็ดกลมๆ อันนี้คือเม็ดปุ๋ยที่เราใส่ครับ เป็นปุ๋ย เอ็น พี เค ทั่วๆไปเลยย้อนกลับมาคำถามที่พืชจะใช้เวลากี่วันถึงจะกินหมด คำตอบคืออยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่รูปของปุ๋ยที่คุณใส่ให้เขาครับ ถ้าคุณใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างนี้นะครับ ก็จนกว่ามันจะละลายหมดที่จะกินได้ ถ้าละลายช้าพืชก็จะใช้เวลาในการกินได้ช้า ในการดูดเข้าไปเลี้ยงต้นเข้าไปลำต้นได้ช้า แต่ถ้าอยู่ในรูปของปุ๋ยที่ละลายเร็วยกตัวอย่างให้ดูครับว่าปุ๋ยละลายเร็วข้อดีของมันคือเมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะครับ มันเจอความชื้นมันละลาย พืชจะสามารถดูดเข้าไปได้เร็วครับ ตัวนี้ก็จะหมดไวกว่าปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยละลายช้า หรือเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้อยู่ในรูปของละลายเร็ว คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่า การที่พืชจะกินช้ากินเร็วอยู่ที่ว่าปุ๋ยที่เราใส่ให้พืชมันละลายเร็วแค่ไหน ถ้าคุณไปเจอปุ๋ยที่มันละลายช้า พืชก็จะค่อยๆกินไป ค่า พี เอช ที่เหมาะสม ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มีอินทรีย์วัตถุดีมีความชื้น ก็ละลายค่อยๆกินไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยที่เขาผลิตมาทำให้มันละลายเร็ว หว่านไปอ่ะอย่างปุ๋ยของตัวตะวันเพชรปุ๋ยสารระบบเนี่ย เวลาหว่านไปเจอความชื้นมันละลายเลย พืชก็จะนำเข้าไปกินได้เลย อย่างตัว สิบหก ลูกค้าทุเรียนผมจะค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันละลายเร็วครับ พอละลายเร็วเนี่ยมันเห็นผลเร็วครับ เพราะว่าพืชพอมันได้อาหารเนี่ยมันก็โชว์เลยครับ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าปุ๋ยใส่ไปแล้วยังไม่ละลายหรือละลายช้า พืชมันก็จะค่อยๆนำไปใช้หมดช้าหมดเร็วอยู่ที่รูปของปุ๋ยเลยครับนะครับ สรุปแล้วกันนะครับ จะช้าจะเร็วอยู่ที่อะไรบ้างหนึ่งรูปของปุ๋ย ปุ๋ยที่เอาไปใส่เป็นปุ๋ยแบบไหน เป็นปุ๋ยเม็ดค่อยๆละลาย หรือเป็นปุ๋ยแบบละลายเร็ว สอง ค่า พี เอช ของดินระยะประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มันก็จะทำให้การละลายธาตุอาหารทำได้ดีมากยิ่งขึ้น สาม ค่าอินทรีย์วัตถุในดิน ถ้ามีอินทรีย์วัตถุในดินดี มันก็จะมีจุลินทรีย์ไปย่อยปุ๋ยทำให้พืชกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็กินได้เร็วขึ้น น่าจะประมาณนี้สำหรับคำตอบว่าใส่ปุ๋ยไปกี่วันแล้วพืชจะกินหมด คือที่ไม่ฟันธงเพราะว่ามันมีปัจจัยร่วมในการทำให้พืชนำอาหารไปใช้ได้ช้าได้เร็วต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่า ไม่สนใจพื้นฐานเลย จะเอาแต่ผลลัพธ์เนี่ยอันเนี้ยคงไม่ใช่แนวผมครับผมคงไม่แนะนำใครอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราให้เขาเข้าใจพื้นฐานเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้แล้วว่า เช่นนะครับ ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณจะใส่ปุ๋ยในช่วงที่ฝนชุกเนี่ย ก็อาจจะมีทางเลือกได้คือ งั้นใส่ปุ๋ยที่มันละลายเร็วหน่อยได้ไหม เพราะว่าถ้าละลายเร็ว พืชก็จะเอาไปใช้ได้เร็ว เพราะว่าฟ้าปิดนะครับพืชสังเคราะห์แสงสร้างอาหารไม่ได้อ่ะก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี หรือถ้าเป็นพืชยืนต้นที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการปุ๋ยไปใช้เร็ว ก็ใส่ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยปกติครับ พออากาศพร้อมความชื้นพร้อมสภาวะดินพร้อม เขาก็จะสามารถเอาไปใช้ได้ ละลายไปใช้ได้โอเค น่าจะประมาณนี้